สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่หกเนาะค่ะ ปลาทอดส้มตำจ้ะปลาทูทอดส้มตำเด้อจ้ะเด้อ ปลาทูแช่แข็งสดแล้วก็เอามาล้างน้ำเสร็จให้แห้งแล้วก็หั่นเป็นบางๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอามาทอดเนาะค่ะสองตัวเนาะค่ะเนี่ยประมาณเนี้ย ส้มตำปลาทูทอดแซ่บเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆมาค่ะ แซ่บๆสี่โมงห้าโมงแล้วค่ะค่ำเร็วจ้ะยามอากาศหนาวเนาะค่ะแล้วก็มีผัก ผักคะน้าปลูกเองจ้ะแล้วก็มีผักกาดที่ซื้อมาเอามาลวกกินเนาะค่ะกินดิบมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ลวกพอสะดุ้งสะดุ้งให้มันร้อนฆ่าเชื้อ นี่ค่ะผักเนาะค่ะ ยอดงามๆจ้ะคะน้าตัดได้เท่านี้ละจ้ะแล้วก็มีไข่ต้ม ส้มตำนมจีนปลาทอดแค่นั้นละจบวันนี้ห้าโมงแล้วจ้ะ ห้าโมงเย็นแล้ว อนุญาตใช้มือ เห็นสาวเจยบ่าววิทย์กินส้มตำ ผักบุ้งลวกเนาะค่ะกับหนึ่งปลาหนึ่งปูอุ้ยมันตุยๆเลย <laughs> ดูไปกลืนน้ำลายไปเอ้าจัดแล้ววะ อันนี้ก็ ไก่ ไก่โยค่ะ มาได้จ้าเพื่อน เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกคนจ้า ค่ำเราจะห้าโมงเย็นเราจะค่ำเร็วเร็วแต่ยามหนาวเนาะ มาแซ่บต่อจ้า ไข่จ้ะ ไข่ต้ม มืดแล้วจ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็อย่าว่ากันนะคะเด้อ มาค่ะ ปลาทูทอดส้มตำผักคะน้าลวกแซ่บ อยู่ต่างแดนกินแบบไหนมีแบบไหนกินแบบนั้นจ้ะ ส้มตำพอกระเทิน <laughs> ที่ไหสดคืออยู่บ้านเราบ่มีจ้ะ อืมร้อนๆเลย ยุคนี้ อะไรก็แพง แล้วก็ กินอะไรก็ต้องให้สุกเนาะค่ะ มือก็ต้องล้างให้สะอาดกินอาหารแบบที่สุกๆอย่าไปกินดิบๆค่ะมันสุขภาพแย่จ้ะ ตับก็ไม่กิน ตับหมูตอนนี้ อยากกินตำเล็บมือนางก็ บ่กล้าจ้ะ ถึงเราล้างสะอาดขนาดไหนได้ แต่ก็ต้มน้ำทิ้งก่อนนะเพราะว่าเนี่ย ถ้าอยากกินอยู่จะตำตีน ตีนไก่ รักษาสุขภาพไว้ก็ดีจ้ะถ้ากินสุกได้ก็กินจ้ะ เนื้อหรือว่าหมูอะไรเงี้ย พยายามอย่าไปกินตับอย่างเงี้ย พอมันสะสมเนาะค่ะ อืมครับ คิดว่ากินบ่หมดคือเก่า ตำหลายพอมันสองคนสามคนกินได้ เพื่อนๆเด้งมาหลายคนจ้ะแต่ว่า ยังบ่ได้เข้าไปดูจ้ะ บ่ลืมกันเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆทั้งเก่าทั้งใหม่เลยจ้ะ ส้มตำขนมจีน ปลาทูทอดผักลวก ไข่ต้มแซ่บ เผ็ดอยู่เด้ พริกห้าเม็ด พริกสดห้าเม็ด เหลือจากต้น แล้วก็ใส่พริกผงลงไป เพิ่ม อืม ระวังเข้าตา งานนี้ กินปลาระวังก้าง ชอบกินปลาแต่ว่า กลัวก้างค่ะหลายปีถึงจะกินจ้ะ เคยกินแล้วก้างติดคอนะคะเคล็ดเลยจ้ะ เห็นปลาก็ต้องทอดแบบกรอบๆให้กระดูกเพิ่นกรอบ <coughs> ยายเตี่ยเพิ่นเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะ อุ้ยส้มตำย่างกุ้งนั่งกินกลางทุ่งนาปื๊ดแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ไฟไม่รู้เป็นไร อืมดับอีกแล้ว <coughs> ใส่ บดี มืดเลยงานเนี่ย ไฟดับ ต่อจ้ะ ที่ไฟดับก็เลยไป ขยับใหม่มัน มันหลวมอะค่ะประมาณนั้น ก่อนก่อนทานว่างมันหลวมจ้ะก็เลยขยับใหม่ เห็นก้างแล้วเสียวคอ <laughs> ใครเป็นเหมือนเราไหมกินปลามาอะไรเสียวคอมันน่ะ เช็ดจริงๆนะ กี่ปีที่ไม่กินปลา จะว่าไม่กินไม่ได้ไม่ใช่กินปลาที่แบบเขาทำสำเร็จมาแล้ว แต่ขนาดกินเราก็ยังระวัง แซ่บ ตัวที่สองค่ะ <coughs> ทอดปลาอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ทอดปลาดุกเนาะค่ะ ปลาดุกแช่แข็ง ส้มตำตำส้มเกา โอเคจำเพิ่ม <coughs> แบตเตอรี่เตียน มัวแต่ดูคลิปหลายเลยบ่ได้เอามือถือเติมแบตจ้ะ โอเคจ้ะ กินคำนี้ก็ขอตัวลาไปเลยจ้ะ กินหลังบ้านต่อเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมทำกินนะจ๊ะเด้อส้มตำทอดปลาปลาทอด อะไรก็ว่าไปมานั่งกินซุ่มกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า คำเดียวไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามารับชมนะคะเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้า รักษาสุขภาพเลยจ้าเด้อ อากาศหนาวแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า